มาดูกันที่ข่าวกีฬากันบ้างนะคะ การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 6 เมษายนนะคะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี ราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC ทีมน้องใหม่อยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะคะ เปิดบ้านเจอกับศึกหนักค่ะ นัดนี้เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะคะ พบกับกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดซึ่งก็พ่ายไปด้วยสกอร์2-0 ค่ะ เริ่มเกมการแข่งขันนะคะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครองเกมได้มากกว่าค่ะ แต่ยังไม่มีจังหวะจบสกอร์แต่แล้วในนาทีที่ 20 นะคะ เมืองทองได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากมาริโอยูรอฟกี้ ทันทีที่โดนนำนะคะ ราชบุรีก็บุกหวังทวงประตูคืน และเกือบได้ผลในนาทีที่ 43 ราชบุรีเกือบตีเสมอ โดยนฤพลอารมณ์สวะเปิดฟรีคิกบอลพุ่งเข้ากรอบวีระชกบอลออกมาเข้าทางประหยัดบุญญาได้โหม่งจ่อๆแต่บอลหลุดออกเสาไปนะคะ ท้ายเกมค่ะเมืองทองเกือบได้เพิ่มอีกจากธีรศิลป์แดงดา เปิดเข้าเขตโทษยูรอฟสกี้ไหลต่อให้ปักนำโซได้ล็อกยิง แต่กองหลังราชบุรีนะคะยังตามสไลด์ออกได้อย่างบุดหวิดค่ะ จบครึ่งแรกนะคะ ราชบุรีตามหลังเมืองทองอยู่0-1 เริ่มครึ่งเวลาหลังนะคะ ราชบุรีถูกกดดันอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ยังหาจังหวะบุกเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ แต่เมืองทองจังหวะที่เปิดบอลบริเวณกรอบเขตโทษก็ไม่แม่นพอค่ะ จนทำให้ราชบุรีได้เล่นเกมสวนกลับเกมผ่านไป1ชั่วโมง ราชบุรีครองบอลได้มากกว่า แต่ยังไม่มีโอกาสทำประตูตีเสมอ นาทีที่ 86 เมืองทองเกือบได้ลูกที่ 2 เมื่อธีรศิลป์ลากบอลมาจากแดนหลังของตนเอง ก่อนที่จะล็อกบอลหลบอุกฤษ1จังหวะและล้มตัวลงยิงแต่บอลไม่ตรงกรอบนะคะ ท้ายเกมรัตนเพชรอาภรณ์ได้จังหวะสับไก่หน้ากรอบเขตโทษ แต่วีระปัดไว้ได้ด้วยมือเปล่า แต่แล้วในนาทีที่ 90 นะคะ เมืองทองยูไนเต็ดก็เล่นเกมสวนกลับ สลาวุธมาสุขจ่ายบอลตัดเข้ากลางให้ธีรศิลป์หลุดเข้าไปยิง ส่งผลให้เมืองทองขึ้นนำเป็น2-0 จากนั้นนะคะไม่มีฝั่งไหนทำประตูเพิ่มเติมได้อีกจนจบเกมการแข่งขัน SCG เมืองทองยูไนเต็ดบุกมาเอาชนะราชบุรีถึงถิ่น2-0 ทำให้ตอนนี้นะคะเมืองทองทำสถิติไม่แพ้ใครในลีก 39 นัดติดต่อกันแล้วค่ะ